ครับ สวัสดีครับ OHM Toys Channel นะครับ วันนี้มีทอนะครับ งาน Hot Toys มาให้ดูนะครับ เป็นภาค Infinity War นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยอดนิยมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดไฟได้ที่หน้าอกนะครับ มีสายฟ้าสวยงามทีเดียวเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของกล่องก่อนนะครับ ดีไซน์มาสวยเหมือนกันนะฮะ ด้านบนนะครับก็จะเขียนว่าทอนะฮะ สเกลหนึ่งต่อหกนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นภาพต่อ ต่อจากด้านหน้านะฮะ แล้วก็รายละเอียดด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับรายละเอียดนะฮะ ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นตัวถุงมือธานอสนะฮะ ด้านสีนะครับ ผมว่าก็ อ่าหลังๆเนี่ย <laughs> นะครับ หรือว่า หลายๆตัวเนี่ยก็จะเป็นกระดาษ บางๆนะครับ แต่ว่าสกรีนมาสวย นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ครับ unbox มานะครับ ข้างในก็จะมีตัวหุ่นยืนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ อ่าน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับก็เอาหุ่นออกมายืนแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ หุ่นตัวนี้ สมจริงเหมือนในหนังเลยนะครับ ครับลืมบอกไปตัวนี้ได้มาอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ มันยังนิยมอยู่นะฮะราคาเลยสูงนะครับในส่วนนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูส่วนสูงกันครับว่าสูงเท่าไหร่ครับ ตัวหุ่นนะครับ สูงอยู่ที่สามสิบสองเซนนะครับ ถ้ากางแขนผมให้ยี่สิบเซนนะครับ จัดท่าจัดทาง ถือค้อนถือขวาน <laughs> นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ชุดหนังเขาบอกว่ายังไม่ลอกนะ <laughs> ผมก็เลยจัดมานะครับเขาบอกว่าหนังตัวนี้ทนอยู่นะครับ ทนอยู่นะครับ ก็นานแล้วยังไม่ลอก การันตีหลายๆร้านเลยนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ ครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของของแถมกันเลยนะครับ ของแถมนะครับ ก็จะมีฐานนะครับ อเวนเจอร์นะครับ แล้วก็เป็นแบบที่หนีบ นะครับ ตัวนี้ ที่เป็นที่หนีบเพราะว่าให้ยืนจัดท่าจัดทางเหาะนะฮะลอยนะครับ ไม่เหมือนกัปตันอเมริกานะครับ ที่เคยรีวิวไปนะฮะแต่เป็นขาตั้งธรรมดานะครับ แล้วก็ของแถมอีกนะครับ ผมชอบตรงนี้เลย แขน หนึ่งคู่นะครับ แขนเปลี่ยนนี่โอ้โหสวยเลย นะครับ เหมือนเหมือนของมนุษย์จริงๆเลยแขนนะฮะ หนึ่งคู่นะครับ เป็นบอลจอยนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนได้สบายเลย ง่ายๆเลยตัวนี้นะฮะ ไม่ถอดยากนะครับ ตัวนี้เหมือนกับตัว ไอรอนแมน เพราะไอรอนแมนเขาไม่ค่อยเปลี่ยนแขนนะครับ ก็เลย อาจจะถอดยากนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้เปลี่ยนแขนได้เลยนะครับ อยากเล่นแบบลุคไหนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่ะมือก่อนแล้วกัน นะครับ มือให้มาสามคู่นะครับ เป็นมือกำหมัดนะครับหนึ่งคู่นะ นะครับ มือกำหมัดหนึ่งคู่นะครับ มือปล่อยสบายนะครับ สไตล์สมจริงนะครับ เหมือนผิวหนังคนเลย ทำมาดีมากนะครับ แล้วก็มือกำขวานกำค้อนนะครับ ถ้ามีค้อนก็มากำได้เลย นะครับ นี่ นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ ขวานนะครับ ขวานภาคนี้จะเล็กเนาะนะฮะ ครับเป็น พลาสติก นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ มีใบไม้ติ่งน้อยๆด้วยนะฮะตัวนี้ <laughs> นะครับ จะเล็กจะสั้นกว่าตัวที่เป็นทออ้วนนะครับ แล้วอะไรอีกบอลจอยหนึ่งคู่นะ ก็พยายามจะทำหักนะฮะ แล้วก็สายฟ้านะครับ สายฟ้านี่ให้มา อย่างเงี้ยนะฮะ สามคู่นะครับ แล้วก็ติดมือนะฮะ อ่า เดี๋ยวนะครับ ติดมืออีกหนึ่งคู่นะครับ ติดตรงข้อข้อมือนะ นี่นะครับ แล้วก็ที่ปิดตานะฮะ อาจจะเล็กหน่อยจับยากนะครับ มีแบบธรรมดากับแบบสีทองนะฮะ นะครับ ให้มาหนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของหุ่นกันครับ ว่าสวยงามแค่ไหนครับ อ่าหยิบมาเลย นะครับหุ่นโอ้โหหล่อมาก นี่ครับ มีรอยรอยโดนอ่าบากตรงนี้นะฮะ ที่เสียตาไปข้างหนึ่งนะครับ ด้านข้าง ดูดูด้านข้างดิสวยมากเลยนะครับ แววตานี่เหมือนคนเลย นี่ถ้าเป็นนักเรียนก็คือจะ ดื้อนะ โดน ก้อนผมไปแล้ว <laughs> นะฮะ สมัยตอนเด็กๆนี่ ผมยาวนี่โดนนะฮะ โดนตรงนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของ เม็ดกระดุมนะครับ สวยนะ เหมือนลายไอ หินอ่อนเลย นะครับ กระเบื้องสีดำอ่ะนี่เอว กางเกงนะครับ ขา เท้านะ มีรอยด้วยนะอันนี้มีรอยด้วยนะครับ กางเกงหนัง ยังอยู่นะฮะ แขน นี่ แขนนี่เป็นอุ้มแน่นๆเลยนะ ด้านหลังนะครับ โอ้นี่ก็ก้อนยัน <laughs> โดน เย็นดันหัวด้านหลังเลยนะฮะ ผ้านะครับ อ่าด้านหลังล่ะนี่ นะ นะครับตอนนี้ก็ใส่ฐานเนาะ ใส่ฐาน สวยงามทีเดียวนะครับ ก็ไม่แน่นะอนาคตก็น่าจะลอกแหละหนังนะฮะ ไม่เหลือนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของการขยับแข้งขยับขา ลืมพูดถึงคู่มือนะครับก็อย่าลืมเปิดคู่มือดูนะฮะ <laughs> ทุกครั้งนะครับอันนี้ก็ขยับได้เปลี่ยนได้ก้มเงยได้ นะครับหัวก็เปลี่ยนได้นะ ยังคิดอยู่ว่าจะเอาหัวตัวอ้วนมาใส่นะครับหาซื้อหัวตัวอ้วนมาใส่ นะครับทออ้วนนะ แขน นะ แขนนะครับ ได้ประมาณนี้ อ่า หมุนได้รอบนะครับหมุนได้รอบเพราะมันเปลี่ยนได้เนาะมันก็หมุนได้รอบนะ แล้วก็พับแขนได้ไหม นี่พับได้ปกตินะครับแต่ก็จะติดหนังหน่อยนะครับ อ่าเอวล่ะ หมดสิทธิ์แล้วฮะเอว แน่นๆหมุนได้แค่นี้นิดหน่อยนะครับ ขาล่ะ ขาก็ติดติดหนังแบบติดแน่นเลยฮะไม่ได้ พับขาล่ะ นี่ ได้แค่เนี้ยติดหนัง ติดกางเกงนะฮะ อ่าตรงขานี่ล่ะ ก็ดึงได้ม้วนได้ หมุนได้รอบเลยเพราะว่ามัน เปลี่ยนได้นะครับ นะครับ มือก็เปลี่ยนได้ปกติหมุนได้นะครับ ก็สไตล์ทอนะฮะ สวยงามนะครับ สวยงามเลย ครับเดี๋ยวมา ลองเปลี่ยนนะฮะในส่วนของ อ่า ใส่ ไฟฟ้าดูจะเป็นยังไงนะครับ ครับก็ทำการแกะนะฮะในส่วนของตัว ปีกนะครับด้านข้างนะครับก็เขามีแถมมานะ ตัวนี้นะฮะ แถมตัวนี้มานะครับปีกหน้าอกนะครับ นะครับแล้วก็ใส่ไปนะครับเพราะว่า part ไฟเนี่ยมันจะไม่บังตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัว อ่าถ้าจะเอาไอ้ ผ้าคลุมออกนะครับก็จะมีตัวนี้แถมมาให้ นะครับ นี่รอเลยแบบไม่มีผ้าคลุม นะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ อ่า ก็ไล่ขนาดเอาด้วยนะ ไล่ขนาดของอ่าตัวที่เอามาใส่นะครับ นะครับก็ใส่ลงไปได้เลยใส่ง่ายนะฮะ ใส่ง่ายมากนะครับ นี่ นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะครับว่าจะเท่แค่ไหน นะครับ ตอนนี้ก็ใส่สวิตช์ไปแล้วแหละอ่าลืมลืมเอาตรงนี้ออกก่อนนะ ดึงตรงนี้ออกก่อนนะครับ ครับก็ทำการใส่เข้าไปแล้วนะแล้วก็เปิดไฟนะครับก็สวยงามมากนะฮะไฟสว่างมากนะครับ อ่าเปิดทิ้งไว้เดี๋ยวลอง ใส่ฝั่งนี้ดูนะครับ นี่ นะครับ สวยงามเลยนะครับ เปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประคองประคองนิดนึงนะ กันหักนะครับ ฝั่งนี้ก็เอาพาร์ทไฟนะครับที่แขนใส่เข้าไป อาจจะยากนิดนึง <laughs> จับไปด้วยใส่ไปด้วยนะครับนี่ นะครับ เสียดายเนาะไฟน่าจะติดที่หน้าที่ตาด้วย ถ้าไฟติดที่ตาด้วยสวยเลยนะครับเดี๋ยวลองเอาหุ่นยืนตั้งโชว์ดูครับ ครับก็จับหุ่นยืนตั้งโชว์ เปิดไฟนะครับสวยจริงๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองยืนเทียบกับทอ ภาคแรกๆดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ครับก็เอาลองมายืนนะครับ เทียบกันนะผมว่า สวยเลยนะครับสวยคนละแบบเนาะ ก็กัปตันนะครับ Infinity War เหมือนกันนะครับแล้วก็ ทอ ภาคแรกนะ <laughs> จำชื่อภาคไม่ได้ สวยนะครับ สวยคนละแบบนะผมว่านะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่หนังทำออกมามีไฟผมว่าสวยเลยนะครับตัวนี้ ยืนเท่ๆได้เลย ก็ลองดูครับเผื่อเป็นตัวที่ตัดสินใจในการซื้อนะครับครับเดี๋ยวผมลอง อ่าเปลี่ยนแขนนะครับเปลี่ยนแขนดูว่าจะ ออกสไตล์ เท่ขนาดไหนนะครับ ครับเมื่อเปลี่ยนแขนแล้วนะครับก็เท่อีกแบบหนึ่งเลยนะ เป็นอะไรที่ผมชอบเลยชอบตรงที่มันเปลี่ยนแขนได้ด้วยนะครับแล้วก็ถอดชุดให้ยืนแบบไม่มีผ้าคลุมเนี่ยผมก็โอเคเลยนะครับ ครับเดี๋ยวลองใส่ชุดนะครับที่มีผ้าคลุมนะครับยืนเทียบกับ ตัวทอที่มีผ้าคลุมสีแดงดู <laughs> ว่าเป็นยังไงนะครับ ครับก็ จากการยืนเปรียบเทียบนะครับผ้าคลุมสีดำกับสีแดงก็ผมว่าโอเคนะ แล้วแต่คนชอบคนเก็บนะครับก็ ชอบผมยาวก็เก็บผมยาว นะครับผมสั้นก็เก็บผมสั้นนะครับเพราะมันสวยคนละแบบเนาะ นะครับภาคอื่นที่มันเปลี่ยนแขนนะครับหรือว่าเป็นแขนที่เป็นแบบเนี้ย นะครับผมว่าแขนแบบนี้สวยกว่า <laughs> ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับเป็นอะไรที่สวยเหมือนกันแต่คนละยุคคนละสมัยกันนะครับก็ต้องลองดูนะครับเผื่อ อ่าใครอยากเก็บนะครับว่าตรงนี้มือหนึ่งก็ถูกแล้วเพราะว่าหนังมันลอกเนาะอย่างที่บอกไปนะครับ อยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะครับทีนี้หก หกพันแปดร้อย นะครับถึง เก้าพัน นะตัวนี้นะ ก็แล้วแต่ว่าจะได้ ในส่วนของ ช่วงฮิตหรือไม่ฮิต <laughs> ถ้าช่วงฮิตนี่ราคาแพงเลยนะครับ ช่วงที่เขาเก็บกันนะครับก็แพงจริงนะครับก็เป็นหมื่นก็มีนะครับ แปดเก้าพัน นะครับแต่พอดี ผมได้ตอนช่วงถูกนะครับ หกพันแปดร้อย นะครับตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ ครับก็ลองดูครับเผื่อเป็น คนที่รักทอนะ Thor Infinity War นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นครับก็มีตัวสวยๆเยอะเลยนะครับอย่างที่รีวิวไปนะครับครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า